สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2554 นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันก่อนครับ ดัชนีหุ้นไทยนั้นปิดไปที่ 1,043.75 จุดนะครับ เพิ่มขึ้นมาแรงทีเดียว 10.46 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายนั้น 22,143 ล้านบาทครับ สัดส่วนของนักลงทุนนะครับ นักลงทุนสถาบันนั้นซื้อเข้ามา 749 ล้านบาท ขณะที่บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ก็ซื้อเช่นกันนะครับ 452.10 ล้านบาท ต่างชาติกลับมาซื้อแล้วนะครับ 852.18 ล้านบาท แต่ที่ขายสุทธิออกไปนั้นเป็นนักลงทุนทั่วไปนะครับ 2,053.52 ล้านบาทนะครับ ด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยครับ 4.16 จุด ปิดไป 12,107.74 จุดนะครับ NASDAQ เองลดลงไปนะครับ 25.76 จุด หรือว่า 0.99% ส่วน S&P เองบวกขึ้นมาครับ 3.43 จุด หรือว่า 0.28% ด้านนิกเกอินะครับ ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นเปิดมา 8,429.54 จุด ลดลงไป 30.40 จุดนะครับ หรือว่า 0.36% ด้านราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าในเม็กซ์นะครับ เมื่อวานนี้ก็บวกขึ้นมา 1.43 ดอลลาร์นะครับ มาอยู่ที่ระดับ 98.67 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนค่าระวางเรือนั้นลดลงไป 22 จุดครับ ปิดไป 1,856 จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์นิวยอร์กนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มสาธารณูปโภคนะครับ ที่มีแรงเก็งกำไรเข้ามาอย่างหนาแน่นรวมถึงหุ้นกลุ่มพลังงานด้วยนะครับ ส่วน ระหว่างการซื้อขายครับก็มีแรงเทขายออกมานะครับในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับหลังจากผลประกอบการของ Oracle นะครับยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของสหรัฐนั้นออกมาต่ำกว่าคาด ส่วนราคาน้ำมันเองที่ปรับตัวขึ้นมาเหนือ 97 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอีกครั้งนะครับก็บอกว่าได้ปัจจัยบวกนะครับจากสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐที่ปรับตัวลดลงเกินคาด รวมถึงยอดขายบ้านสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วย ตลาดหุ้นไทยนะครับได้รับเกียรติจากคุณรณกิจสาลินวงศ์ครับจากบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปนะครับบอกว่าวันนี้หุ้นไทยมีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับโดยหุ้นสหรัฐและหุ้นยุโรปก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับรับภาวะ เศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับหลังจากหลายๆส่วนเริ่มจะเดินหน้าแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นวิกฤตหนี้สาธารณะหรือว่าปัญหาเศรษฐกิจในสหรัฐเองนะครับกลยุทธ์การลงทุนนะครับบอกว่าให้แนะนำนักลงทุนเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มธนาคารพลังงานและอสังหาริมทรัพย์นะครับประเมินแนวรับหุ้นไทยในวันนี้นะครับอยู่ที่ 1,040 จุดครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,055 จุดนั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ